สวัสดีครับผมนายธนโชติ นาบุตรเลขที่31ก็จะมาอธิบายวัฏจักรชีวิตของหญ้าถอดปล้องครับ ซึ่งหญ้าถอดปล้องเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มโมเนโลไฟตาเป็น พืชที่มีเนื้อเยื่อลำเลียงและแต่ไม่มีเมล็ด มีระยะสปอโรไฟต์เด่น มีลำต้นบนดินและก็ลำต้นใต้ดิน เรียกว่าไรโซม ที่ปลายกิ่งเนี่ยจะมีสตอบิลัส ซึ่งสตอบิลัสเนี่ยก็จะมี สปอแรนจิโอฟอร์ หรือก้านฉวบสปอร์ ซึ่งข้างในก้านฉวบสปอร์เนี่ยจะมีสปอร์ mother cell ทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส เพื่อสร้างเป็นสปอร์ และเมื่อสปอร์เนี่ยตกลงในพื้นที่ที่เหมาะสม ก็จะ พัฒนาไปเป็นแกมีโทไฟต์ ซึ่งในระยะแกมีโทไฟต์เนี่ย จะสามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้ เป็นแกมีแรนเจียน ซึ่งแกมีแรนเจียนเนี่ยก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะ ก็จะเป็นในเพศเมียเนี่ย จะเรียกว่าอาร์ชิโกเนียมนะทำหน้าที่ผลิตเซลล์ไข่ ส่วนในเพศผู้จะเรียกว่าอาร์เทริเดียมทำหน้าที่ผลิตสเปิร์ม ซึ่งสเปิร์มและไข่เนี่ยจะปฏิสนธิกันที่อาร์ชิโกเนียม เข้าสู่ระยะดิพลอยนะ จะได้เป็นไซโกตนะ และไซโกตเนี่ยจะพัฒนาไปเป็นเอมบริโอ และเอมบริโอเนี่ย ก็จะพัฒนาไปเป็นสปอโรไฟต์ กลายเป็นวัฏจักรชีวิตของหญ้าถอดปล้องต่อไปนะครับขอบคุณครับ